โอ้ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีแม่แม่ทุกท่านค่ะ <laughs> วันนี้พามาเยี่ยมชมมะม่วงนะคะ อ่าโห ต้นนี้นะคะแม่แม่ลูกดกมาก ลูกดกมากเลยนะคะ ดูนะคะ เป็นพวง มะม่วงเราปลอดสารพิษแม่แม่เห็นไหมคะ มด <laughs> ปลอดสารพิษนะคะ ไม่มีสารนะคะ มะม่วงในสวนเราไม่มีสารจากธรรมชาติ อ่า สารก็ ยารักษาก็คือปุ๋ยฮะ <laughs> อึของน้องสงน้องมัง นี่นะคะ เออ อันนี้เขาเรียกว่า มะม่วงน้ำดอกไม้สีทอง ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ลูกใหญ่ๆนะคะ แก่แล้วนะคะ แม่ๆท่านใดอยากทานมะม่วงน้ำดอกไม้สีทอง สั่งจองได้เลยนะคะ เดี๋ยวพาชม เอ้า ชงน้อย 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 ดกนะคะ ดกทุกทุก ทุกต้น อัน อันนี้ ต้นนั้นแก่แล้วนะคะ ต้นนั้น ต้นนั้นจะ จะออก อ่า ก่อนนะคะ อันนี้ก็จะออกทีหลัง มาดูนะ ที่กำลังแทงช่อก็มีนะคุณแม่ ว้าว นี่ โอ้ยโน่นจะลูกใหญ่ๆ ว้าว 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 อู้ ดูต้นนู้นนะ เต็ม ว้าว ต้นนี้สุกแล้ว ถ้าสุกก็จะเป็น ก็จะเหลืองแบบนี้นะคะ คุณแม่ ถ้าอันนี้ อันนี้แก่ยังไม่สุกนะ อันนี้แก่แล้วนะคะ ยังไม่สุกนะ อะไร คุณตาว่าอะไรคะคุณแม่ อ๋อ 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 คุณตาบอกว่ารถสับปะรดมาแล้วนะคะ ต้นสับปะรดมาแล้ว อ่า ควาน ควานช้างในตำนาน คนคนเดียวเลี้ยงช้างห้าเชือก <laughs> ตอนนี้นะขณะนี้นะ ควานช้างในตำนาน อ่า เป็นจอมยุทธ แต่ละมือแต่ละเว้นกับเฮ็ดหยัง หาแต่หญ้าให้ช้างกิน ย่างไปย่างมาอยู่ บ่ได้เฮ็ดหยัง เขาเลี้ยงกันผู้ละโต สองโต แต่ผู้นี้เก่งอีหลี เลี้ยงห้าโต อ่า <laughs> ครับผม ครับ อร่อยไหมครับ สงกรานต์ครับ อร่อยไหมครับ อร่อยครับยาย ได้กินอะไร อ่า อ้อยครับ อ้อยแก่ๆ อ้อยแก่ๆ ยายจะกินด้วยไหมครับ ยายกินด้วยไหม กิน ยายก็กินนะ อ่า อร่อยหวานนะ อ้อยเดือนห้านะ ไหนมาดูสาวน้อยก่อนนะ มาดูสาวน้อยก่อน เป็นยังไงบ้าง เอา โอ้ยคุณแม่ อ่ะ ก็ได้ไปตัด ได้ไปตัดเครือแดงมาให้น้องนะคะ คุณตาคุณยายก็ได้ไปตัดเครือแดงมาให้น้อง กินเยอะๆเลย เอาน้องมัง กินต้นเครือแดงเกือบหมดแล้ว <laughs> เยอะๆเลยล่ะ นั่นนะคะคุณแม่ อ่ากองอยู่นั่นคือเครือแดง แล้วก็ไปหาหญ้าแก่ๆนะคะ หาหญ้าแก่ๆให้น้อง ตอนนี้ยังกินต้นสับปะรดไม่ได้นั่นแหละค่ะ คือน้องกินน่ะ น้องมันกินเครือแดง อ่า เครือแดงเขาก็ชอบอยู่ตามป่านะคะแม่ๆ เราจะเอามาปลูกในบ้านเรา มันไม่ได้นะ เพราะเขาต้องอยู่กับ ดินอันบริสุทธิ์นะ ดินอันบริสุทธิ์อยู่กับธรรมชาตินะ เขาเป็นยานะคะ ใช้ได้ทั้งคนทั้งช้างเลยนะ เครือแดง ต้องไปหาให้มากินเยอะๆนะคะ จะได้สมานแผลภายใน เวลาเราไป ในป่านะคะ เราไม่มียาเนาะ เราไม่ได้พกยาพกอะไรติดติด ติดกระเป๋าไปนะคะ หรือเราเรามีบาดแผลโดนอะไรตำหรือมีดบาด เราเครือแดงเราก็เอายางขาวๆนะใส่ตรงบาดแผลนะ แล้วแผลก็จะแห้งเลยนะ ฆ่าเชื้อไปในตัว อันนี้เคยใช้นะ เคยใช้มาแล้วนะคะ อ่ะ มาแล้วบอกคุณตา ต้นสับปะรด ครับ
ครับสวัสดีครับขอบคุณคุณแม่นะครับขอบคุณมากทุกท่านครับที่
ครับ
อ่าช่วยกันนะครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆครับ
ครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันเนาะ อ่า ไปดูต้นสับปะรดนะ ที่แม่แม่ ท่าน แม่แม่ผู้ใหญ่ใจดีนะคะคุณแม่พระของ เราชาวช้างนะคะ อ่า เนี่ยถ้าคุณแม่ท่านได้อุดหนุนผลไม้ที่เราไลฟ์นะคะ แล้วก็ได้ต้นสับปะรดมาอย่างนี้นะคะ อ่า ทุกครั้งไปนะคะ หมุนเวียนกันไปนะคะ ขอบพระคุณ มากๆเลยนะคะ ขอบพระคุณ คุณแม่หลายๆท่านนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีที่ท่านมาในรอบนี้นะคะ อ่า ต้นสับปะรดนี้ก็ ใหม่ๆสดๆเลยนะคะ คุณแม่ ใหม่ ใหม่จากรถ <laughs> ใหม่จากรถ <laughs> สดจากสวน <laughs> อ่า อ่า ก็เพิ่งมาถึงเนาะ คุณตาก็เรียก อ่า ขอบพระคุณนะครับ อ่ะ ทานให้อร่อยนะครับนะพลาย ทานให้อร่อยนะครับ ว้าว วันนี้เราพลายได้กินต้นสับปะรดได้กินหญ้านุ่มๆด้วย ครับครับผม ต้นสับปะรดสวยนะคุณแม่ตัดใหม่ๆเลยนะเนี่ย โอ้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 ตายแล้วตายแล้วโอ้ย สิเฟียงต้นสับปะรดกระเฟียงไปบ่หอดสร้างโอ้ยนอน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  อึ๊บ ทานทานทานให้อร่อยนะครับ ขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณจากผู้ใหญ่ใจดี คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านเลยนะ คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาอุดหนุนผลไม้ทำให้น้องได้มีอาหารกิน ต่อไปนะคะ ต่อไปไปต่อนะคะคุณแม่ ขอบพระคุณคุณพ่อสิริพงศ์คุณแม่อิสรีขอบพระคุณคุณแม่ เบสนะคะขอบพระคุณคุณแม่นันทาขอบพระคุณคุณแม่ สิมมาขอบพระคุณคุณแม่หนูไหนขอบพระคุณคุณแม่สุจิตรา ขอบพระคุณคุณแม่นกนะคะ ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณคุณแม่ทัศพร ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยเด้อค่ะคุณแม่ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะอย่าเจ็บอย่าป่วย ปลอดโรคปลอดภัย ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนากิจการการงานก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ มีคะแนนล้นเหลือนะคะคุณแม่เหลือกินเหลือใช้นะ ขอบพระคุณที่มอบความรักความเมตตา ช่วยอุดหนุนผลไม้และได้ต้นสับปะรดอร่อยอร่อยกรอบๆนะคะมาให้น้องได้ทานเนาะ ขอบพระคุณนะคะ ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดติดตามให้กับทางช่องเราด้วยนะคะสวัสดีค่ะ